โอเคครับ FC และพี่น้องท่านฮะเราส่งงานกันแล้วครับ ชุดใหญ่ไฟสเต็ปอีกหนึ่งชุดฮะ All New d-max 2024 ฮะ เปิดไฟครับ อลังการเลยนะครับชุดนี้ฮะไฟสเต็ปทุกจุดเลยนะครับ มาเริ่มดูกันเลยฮะ88 88 44 44ฮะ8ดอกฮะแผงหลัง ตัวท็อปตัวท็อปเลยนะฮะ8นิ้ว4ดอกครับ4นิ้ว4ดอกฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำขาวเลือกใช้ไฟเป็นไอบูทั้งคันฮะ ขับด้วย Power Amp ตัวนี้ฮะ กาเทีย460นะฮะ สำรองไฟด้วย KX 1ล้านไมโครฮะ88โมตัวใหญ่ YSK ทำหน้าที่ขับนี่ฮะ YSK 12 นิ้ว 220 เดี๋ยวมาดูพลังเสียงกันหน่อยฮะ12 นิ้ว 220 แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ โครงชุบโครงชุบฮะ ตึงเลยตึงเลย Power Amp ในระบบ 3 ตัวฮะ Power Amp อีก 1 ตัวฮะ A1 A1 ทำหน้าที่ขับแผงประตูฮะปิดแผงให้หน่อยฮะ ไปกันหน่อยฮะเร่งเสียงหน่อยฮะ ตู้ไม่สูงตู้ไม่สูงนั่งสบายนั่งสบายนะฮะแบบนี้ฮะ12 นิ้ว 220 แม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ แผงประตูหน้าซ้ายขวาเป็นไฟสเต็ปนะครับ หุ้มหนังเป็นสีดำขาว88 88 44 44ฮะ4นิ้ว4นิ้ว8นิ้ว8นิ้วฮะ ไฟสเต็ปเป็นแบบไหนมาดูฮะ16สเต็ป16สเต็ปฮะ แผงประตูขับด้วย power amp ตัวนี้นะฮะเครื่องเล่นเดิมปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะฮะตึงๆกันไปฮะ มาดูงานเข้าฟิวกันหน่อยด้านหน้าฮะ เข้าฟิว A1 A2 และ A3 นะฮะ นี่ครับ ปิดฝากระโปรงไฟดับนะฮะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ฮะเปิดฝากระโปรงไฟติดฮะ A1 A2 A3 บ่งบอกถึง power amp ในระบบ 3 ตัวนะฮะ A3 ตัวใหญ่สุดฮะ88โมฮะ มาดูไฟสเต็ปฮะ ไฟทั้งหมด 16 สเต็ปนะฮะส่วนไฟในตู้ไฟกระบะแอมเป็น RGB แบบเปลี่ยนสีได้ครับ มีรีโมทควบคุมด้วยนะฮะ ตู้ฟาดตู้ฟาด RGB ฮะ แรงจัดชัดเจนนะสเต็ปเดียวกับตู้เจาะกระบะเลยนะฮะ เสียงกลางแหลมคมชัดนะครับด้วย Power Amp 4 Channel จากกาเทียแบรนด์เกาหลีแบรนด์เกาหลีฮ มี warranty 1 ปีเต็มทุกตัวฮะ เครื่องเคาะสะอาดสะอ้านคมชัดนะครับทุกมิติเสียง ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาเลยนะฮะ ขอบคุณน้องๆคันนี้มากๆครับ วิ่งไกลจากลพบุรีฮะ โอเคนะครับ อยากได้แบบนี้ inbox มาครับลาไปก่อนครับ